อ๋อ คิมแกล้งพี่
เรา ใครแกล้งนะคะ
คิมมันแกล้งพี่
อุ้ยแล้วพี่แอนไปยอมได้ไงอ่ะ
คือตอนไม่คือตอนนั้นน่ะออกกำลังกายกันเสร็จแล้วนางก็บ่นว่านางแบบว่าเนี่ยช่วงนี้แบบต้องลดความอ้วนอะไรเงี้ยว่าจะใส่ชุดเจ้าสาวจะได้พอดีพอดีแอนก็เลยบอกเอ้ยไม่ต้องไปเครียดกินกินไปเถอะเดี๋ยวใส่ซองให้ล้านหนึ่งเราก็คือเพื่อแกล้งให้กำลังใจนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็หลอกล่อนางก็บอกว่าพูดใหม่พูดใหม่เดี๋ยวนี้แล้วนางก็หยิบกล้องแล้วก็ให้พี่พูดใหม่
เออ เออหลอกล่อหลอกล่อ พี่แอนก็ทำให้
แล้วก็เอาพี่เอาไปแฉลง IG
อะไรอย่างงี้พี่แอนไม่กลัวว่ามันเป็นหลักฐานมัดตัวแล้วเราแบบเราเป็นผู้จัดด้วย
ใครจะให้ใครจะให้เหอะ
หลายคนรู้สึกว่าเป็นแอนทองประสม
เออนึกว่าพี่แอนจะทุ่มไง
ใครจะให้นางก็คงคิดว่าพี่แบบ super rich มากอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็โหไปไม่ถูกเลยทีนี้
ตื่นเต้นว่าค่าตัวคิมล่วงหน้าหรือเปล่าแล้ว
เออ เออ
โอ้โหเออเนาะจ่ายไปก่อนแล้วให้ทำงานใช้คืนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็ได้หน้าไปแล้วว่าใส่ตั้งล้านหนึ่ง
ก็ได้เนาะ เออ จะขอพี่แอนนะไปขอซองใส่ด้วยไงประเด็น
ขออะไรนะ
บอกเป็นซองใส่ด้วยนะ
ใส
พี่จะใส่ล้านนึงจะใส่ซองใส่อ่ะ
ไม่ใส่ อ๋อใส่ซองใสเหรอโชว์เลยนะ ไม่ได้เราไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่สุดในงานเราต้องให้ผู้ใหญ่กว่านั้นเขาให้ เราเป็นเด็กน้อยเราก็ให้แบบว่าประมาณ 8,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยพอแล้ว
พี่แอน
8,000 10,000
พี่แอนบอกตรงบอกได้เลยเหรอคะบอก
บอกตัวเลข
เปล่าเปล่าค่ะพี่พูดเล่นเนี่ยเดี๋ยวก็เอาไปลงว่าท้ายสุดพี่ให้10,000อีก
ให้8,000อย่างเงี้ยเหรอ
ให้ 8,000อีกขาด 2,000อีก
เออ
ซึ่งจริงๆคือให้มูลค่าสมน้ำสมเนื้อ
ก็พี่ก็ว่าพี่เป็นของขวัญที่พี่ เท่าที่แรงพี่จะ support ไหวอย่างนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะพี่ก็เป็นคนฐานะธรรมดาท่านหนึ่งอะไรเงี้ยก็ให้ตามฐานะที่ธรรมดาของเรา
แต่พี่แอนตกใจไหมหลายคนฮือฮากับ1 ล้านบาทถ้าแอนทองประสม
อืม
ใช่คือพี่ไม่คิดว่ามันจะมีการพูดถึงขนาดนั้นเพราะลง story ด้วยงานแล้วนางก็เลอะเทอะมากวันนั้นน่ะหน้าพี่ก็เยินมากว่าพี่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จถ้ารู้ว่าจะต้องไวรัลขนาดนี้พี่คงเตรียมตัวกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องถามว่าคุณคิมจะรับผิดชอบยังไงในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
อืม
พี่ว่านางแบล็กเมลพี่นะ
อ๋อ
เออ
ดิสเครดิต
พี่เพิ่งมาคิดได้discredit พี่เพราะรู้ว่าพี่ไม่ให้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
หรือ หรืออย่างนี้พี่แอนจะมีการฟ้องร้องกลับไหมเอาเงินกลับคืนมา
ก็ไม่แน่นะคะพี่รู้สึกมันเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าในจุดกำเนิดความรักครั้งนี้ก็อย่างที่เขาพูดในงานนะว่ามาจากพี่แอนนี่แหละ
เออ
เขาพูดเหรอ
ผู้จัดละครเนี่ยก็พูดบนเวทีพี่แอน
อืม
เชื่อไหมพี่ไม่ได้ยินอะไรบนเวทีเลยเพราะทุกคนแบบตะโกนกันเสียงดังมากอันนี้พี่ไม่รู้จริงว่าเขาพูดอะไรแต่ว่าได้ยินชื่อตัวเองแวบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้
เอาเหรอ ก็พี่
เออ
พูดอะไร
แอนถึงเรียกแล้วพี่แอนไม่ออกมา
เขาบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าแบบขอบคุณพี่แอนแต่ว่าเล่นละครผู้จัด
เออ
อ๋อแล้วทำให้เจอกัน
อ๋อ
ทำให้เขาได้รู้จักกันในเรื่องนั้นตลอด8 เดือน
อืมพี่แอนไม่ได้อยู่ในแก๊งกลุ่มของภาพตัดใช่ไหมคะ
ภาพตัดที่ว่าสลบไปแล้วเหรอไม่มีไม่มี
เออมีไหม ไม่ได้อยู่ในแก๊งนั้นนะ
ไม่ได้อยู่ในแก๊งนั้นค่ะค่ะ
อ๋อโอเคแค่เสียงงานในงานมันดังเฉย
ใช่เสียงมันดังมากแล้วมีแต่คนเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่จริงๆเราอยากได้ยินมากนะคะว่าพูดอะไร
แล้วพี่แอนรู้สึกไหมจากเคมีวันนั้นจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงเราคิดว่ามัน
คือเราเห็นตั้งแต่ตอนทำงานแล้วว่าเขามีความเคมี
อืม
แล้วก็พอเขาชอบกันเราก็เห็นตั้งแต่ day one อะจนมาถึงตอนนี้มันเหมือนเราค่อยๆซึมไปแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกหวือหวาแปลกใจอะไร
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นกันอย่างนี้แหละคู่นี้เราชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอย่างสม่ำเสมอคือความเลียวของเขาสองคน
อืม อืม
คือเวลาเขาหึงกันเขาก็หึงเวลาเขารู้สึกรักกันเขาก็รัก
เออ
คือเขาจริงใจกับความรู้สึกตัวเองกันมากคู่นี้เพราะฉะนั้นบนเวทีที่ทุกคนจะรู้สึกดีก็ตรงที่ว่าเขาปล่อยความเลียวของเขาอย่างแท้จริงมันไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรมาเลยน่ามองแล้วก็ สดชื่นไปหมดเลยอย่างเงี้ย
อืมพี่แอนมีส่วนช่วยในการแบบว่า support หรือสนับสนุนคู่นี้บ้างไหมแบบเชียร์หรือเป็นที่ปรึกษาเป็นศิลานีตอนเขาทะเลาะกั่น
ไม ค่ะจริงๆเขาแล้วทะเลาะกันไม่ค่อยมาอะไรแล้วเขาก็จะแค่เถียงกันต่อหน้าให้ได้ยินแล้วเราก็ <laughs> ทำเป็นแบบมดเป็นปลวกแบบไร้ความหมายไปตรงนั้นก็ไม่ได้สนใจเดี๋ยวเขาหายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะรักกันค่ะเขาไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่ค่ะ
เออ
เหมือนพี่แอนเป็นแบบสายสะดือเขาทั้งคู่เลยแบบ
กรรมเทศ
ไม่รู้คือจริงๆเขาเจอกันมาก่อนด้วยเรื่องอื่นมั้งหรือเปล่าพี่จำไม่ได้จริงๆแต่ว่าแค่มาเล่นคู่กัน
เออเออเออ ในของพี่แอน
ในเรื่องพี่อะไรอย่างเงี้ย
ในสี่ขุนเขา
ในสี่ขุนเขาเขาเจอกันเป็นแบบเขาน่าจะเขาเป็นแก๊งอยู่ในกลุ่มเรียนพี่น้องกันแต่ว่าเขามาเล่นคู่กันเรื่องแรกกับพี่
ในแก๊ง อ๋อ
แต่พี่ยังไม่รู้สึกว่าเขาชอบกันหรอกจนมาวันปิดกล้องถึงได้กลิ่น
อ๋อ
แค่นั้นเองค่ะ
อ๋อไม่มีภาพมันมี
นี่
มันไม่มันมีกลิ่นเฉยๆแต่เราปักปำเขาไม่ได้เราแค่รู้สึกไปเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วอย่างนี้คิมเบอรี่เขา discredit พี่แอนทำให้ไปไวรัลพี่แอนมีอะไรจะแฉคิมเบอรี่ไหมคะตรงนี้
เฮ้ยพี่ไม่กล้าตอนนี้พี่ไม่กล้าเลยพี่กลัวหมดเลย <laughs> ไม่กล้าแฉอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะหรือว่าถ้าเราแต่งเองเราจะเรียกเกินกว่าล้านไหม
เออ
คิมนะคิมรวยมากนะคะ
เออ
คิมรวยมากนะคะ
เออ
ค่ะก็คงต้องแบบ พอสมควรแหละ
อ่ะแสดงว่าพี่แอนแต่งก็คือต้อง2 ล้าน
ใช่เพื่อเอาไว้ให้พี่ตอนเกษียณอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> พวกนักแสดงพวกนี้ต้องให้คืนพี่ไง
เออ
ค่ะ
ค่ะอาถามอีกอันหนึ่งกรณี
ค่ะ
ของพี่นุ้ยนะคะพี่แอน
อ่ะเรื่องราวที่ผ่านมาตรงนี้พี่แอนตั้งรับ
อ๋อโอ้โหนี่มันผ่านไป2 ปีแล้วนะยังจะถามอีกเหรอ
อุ้ย นานนานนานไปแม่
นานไปเหรอ
2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนเหรอเออค่ะ
2 เดือน 2 เดือน อ่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่แอน
ณวันนี้มันรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาที่มันผ่านมาพี่แอน
อืม
มันก็ผ่านไปแล้วไงใช่ป่ะคะ ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองก็ต้องแบบเข้าใจอะไรมากขึ้นเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนมีนอยหรือเครียดไหมคะตอนที่โดนเยอะ
คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆตอนนั้นคือแอนนารักและเอ็นดูนุ้ยมากแล้วเราก็แบบคือเขาเป็นพิธีกรรายการแอนมาตั้ง 4-5 ปีเนี่ยหรอคะเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรเราเห็นมันเป็นสคริปต์ที่แบบ
ๆเออ เออ
พูดเรื่องตรงนี้พอดีเราก็เลยลองทำแบบโดนและไม่โดนอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แต่พอเอาไปตัดเป็นคลิปแล้วแบบ
เออ
คนมองอีกมุมนึงมันก็ตีความว่าเหมือนพี่แบบไปแกล้งน้องอะไรเงี้ยเขาบางคนเขาดูเป็นตลกแต่บางคนเขาก็อาจจะแบบ
เออ ไม่ตลกด้วย
ไม่ตลกด้วยก็ได้อะไรเงี้ยแต่พี่ก็ไม่ได้คิดในมุมนั้นเลยคือตอนทำเพราะ เราไม่ได้คิดอะไรเราเอ็นดูเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออแต่พี่นุ้ยเขาบอกว่าคุณแอนทองประสมคือเป็นผู้หญิงคนแรกที่เอามือประทับบนฝ่าหน้าเขาเลยในชีวิตเขา
จริงเหรอคะ
เออเขาบอกเป็นคนประเจิมให้เลย
ใช่ใช่ใช่มั้ง
แล้วตัวพี่นุ้ยเองแบบเป็นห่วงพี่แอนขนาดไหนครับได้มีการคุย
ก็ เดี๋ยวมันนานละก็
ใช่มันนานแล้วครับแต่ว่าได้วันนั้นได้คุยกันไหมครับเราย้อน
อ๋อมีแล้วหลังจากนั้นประมาณ2 วันก็มาเจอกันที่รายการแอนนี่แหละที่แอนเพลส แล้วก็เดี๋ยวนะพยายามจะทบทวนแล้วเขาก็แม่หนูขอโทษหนูแบบ
ที่ไปลงคลิปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เหมือนเขาแบบที่ทำให้เหมือนแบบมันมีกระแสอะไรอย่างเงี้ยความหมายคือเขาพูดขำๆนะคะเพราะตอนนั้นมันยังไม่ได้มีอะไรเยอะมันแค่มีการแบบเล่นๆขำๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมันผ่านไปหลังจากนั้นอีก 3-4 วันมันกลายเป็นแบบ มันถูกเปิดประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้เจอน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
กระแสหนักขึ้น
ทำให้นอยใช่ไหมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันโดนขุดเรื่องราวอะไรต่างๆมาเยอะแยะมาก
มันแค่งงแค่นั้นมากกว่าว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวนะอะไรทำไมมันไปตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะพี่แอ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
น